พันธุ์น้องหมาที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเนี่ยจะเป็นพันธุ์ไหนกันนะแล้วสิ่งที่มันเร็วที่สุดในโลกล่ะคืออะไรกันส่วนภาพวาดที่มันแพงที่สุดในโลกเนี่ยมันจะมีราคาขนาดไหนกันนะแล้วโรงเรียนที่มันดีที่สุดในโลกล่ะจะเป็นที่ไหนกันว่าเนี่ยผมจะมาหาคำตอบมาเล่าให้ฟังกันดีฟ้า Aricano ขอกลับมาเนี่ยนะครับกับช่องคนเหงา Aricano ผมเจมส์ Aricano นะจ๊ะ <laughs> กลับมาแล้วนะวันนี้เอ้ยกับรายการมันเป็นยั้งไหง อี พี สุดท้ายของปีนี้นะจ๊ะรายการที่จะมาค้นหาทุกๆอย่างที่คุณอยากรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะ <laughs> ส่วนใครที่มีคำถามอยากถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาหาให้แต่ว่ารอนานหน่อยนะจ๊ะแล้วใครนะครับผมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ให้ผมเนี่ยก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะอี อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้แล้วนะแม่ปีปีนึงมันผ่านไปไวจริงๆนะเออเออไปถ้าชาลีลาขี้เกียจโมและเรื่องแรกเลยดิฟัง เรื่องแรกของวันนี้นะจ๊ะมีบุคคลที่สงสัยคนแรกเนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าหมาที่แพงที่สุดในโลกหน่อยครับอ่าหมาที่แพงที่สุดในโลกใช่ไหมครับผมขอเป็นแต่ว่าพันหมาแล้วกันนะที่แพงที่สุดในโลกอ่ะเออเอามาสามอันดับเหมือนเดิมนะจ๊ะอันดับที่สามนะครับผมสำหรับพันหมาที่แพงที่สุดในโลกก็คือหมาพันธุ์เชาเชาซึ่งมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือตกเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเออ ก็คือน้องหมาพันธุ์เชาเชาเนี่ยนะครับผมเป็นหมาที่สายพันธุ์เก่าแก่ที่สุดสายพันธุ์หนึ่งของประเทศจีนเลยนะเว้ยเออแล้วมันแบบหายากมากๆเลยหมาพันธุ์เชาเชาอ่ะและก็เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากๆเลยนะครับเพราะว่ารูปร่างของมันเหมือนตุ๊กตาหมีและแบบแผงคอของมันเหมือนสิงโตเว้ยมันทำให้หมาพันธุ์เชาเชาเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับเลยทำให้เป็นที่ต้องการในตลาดมากๆเลยเว้ยเออมันเลยทำให้เจ้าหมาพันธุ์เชาเชานี่นะครับผมมีราคาพุ่งสูงมากๆเลยครับแล้วก็มาอันดับที่สองสำหรับพันธุ์หมาที่แพงที่สุดในโลกนะครับผมก็คือหมาพันธุ์โลเชตมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือตกเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสน บาทนะครับเออโคตรแพงก็คือหมาพันธุ์โลเชเนี่ยนะครับผมครั้งหนึ่งอ่ะเคยเป็นหมาที่แบบว่าหายากที่สุดในโลกเลยเว้ยเออเพราะว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสามเนี่ยนะครับเจ้าหมาพันธุ์โลเชนเนี่ยมีเหลือเพียงแค่หกสิบห้าตัวในโลกเท่านั้นน่ะแล้วบวกกับความน่ารักของน้องหมาพันธุ์นี้เนี่ยนะฮะเลยทำให้ราคาของมันเนี่ยพุ่งสูงมากๆเลยเว้ยเออแล้วก็มาอันดับที่หนึ่งนะครับผมสำหรับพันธุ์หมาที่แพงที่สุดในโลกก็คือหมาพันธุ์ซามอยมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือตกเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับโอ้โห ด้วยความที่น้องหมาพันธุ์ซามอยนี่นะครับผมเป็นหมาที่มีสีขาวบริสุทธิ์แบบขนฟูฟ่องแล้วมันเนี่ยฉลาดมากๆเลยเว้ยแถมเข้ากับคนได้ง่ายสุดๆอ่ะเลยทำให้น้องหมาพันธุ์นี้เนี่ยนะครับผมเป็นที่ต้องการในตลาดมากๆเลยครับแล้วด้วยความหายากของมันอีกเนี่ยเลยทำให้น้องหมาพันธุ์นี้เนี่ยครับผมมีราคาพุ่งสูงปี๊ดกลายเป็นอันดับหนึ่งของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเว้ยสำหรับพันธุ์น้องหมาที่แพงที่สุดในโลกอ่ะเออน่ารักจริงพันธุ์เนี่ยแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเดียสีขาวแล้วแบบขนฟูแล้วฉลาดแล้วขี้เล่นแล้วแบบเข้ากับคนได้ง่ายเออเออเออไม่แปลกใจไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงแพงเป็นอันดับหนึ่งของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับพันธุ์น้องหมาที่มีราคาสูงที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะไปเรื่องต่อไปกันเลยดีฟ้า เรื่องต่อมานะครับมีบุคคลที่สงสัยคนที่สองของนี้เนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าพี่ครับขอสิ่งที่เร็วที่สุดในโลกอ่าสิ่งที่มันเร็วที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีการบันทึกมานะครับผมมันก็คือแสงแหละฮะเออ <laughs> ซึ่งเจ้าแสงเนี่ยนะครับผมมันมีความเร็วอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดสี่ห้าแปด กิโลเมตรต่อวิอ่ะ ก็คือวิหนึ่งเนี่ยนะครับผมแสงเนี่ยสามารถเดินทางรอบโลกได้เจ็ดรอบกว่าๆเออนั่นแหละคือสิ่งที่เร็วที่สุดในโลกเท่าที่เคยบันทึกมาของมนุษย์นะแต่ว่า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 เมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าหกเจ็ดนี่นะครับผมได้มีการค้นพบอนุภาคที่เร็วกว่าแสงเว้ยแต่ว่าไม่เป็นทางการนะก็คืออนุภาคแทคิออนนะครับซึ่งมันเป็นอนุภาคที่เร็วกว่าแสงเว้ยเออโดยความเร็วของเจ้าอนุภาคนี้นี่นะครับผมมันขึ้นอยู่กับพลังงานของตัวมันเว้ยโดยถ้ามันเนี่ยนะครับผมสูญเสียพลังงานนะครับมันจะทำให้มีความเร็วสูงขึ้นเว้ยแต่ถ้ากลับกันตัวมันเนี่ยได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นน่ะมันจะทำให้ความเร็วของมันเนี่ยตกลงมาเว้ยซึ่งความเร็วที่มันช้าที่สุดของเจ้าอนุภาคเทคิออนเนี่ยนะครับผมมันเท่ากับความเร็วแสงเลยเว้ยเออก็คือความเร็วที่ช้าที่สุดของมันน่ะเท่ากับความเร็วแสงเลยอะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไออนุภาคอันนี้เนี่ยมันยังไม่มีการค้นพบอย่างเป็นทางการอะนะมันเป็นเพียงแค่แบบว่าทฤษฎีเท่านั้นน่ะที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดมาเออมันเลยทำให้ปัจจุบันนี้นี่นะครับผมแสงอะยังเป็นอันดับหนึ่งสำหรับสิ่งที่มันเร็วที่สุดในโลกอยู่นะจ๊ะขอประมาณนั้นนะครับผมสำหรับสิ่งที่มันเร็วที่สุดในโลกนะฮะไปเรื่องต่อไปกันเลยดีฟ้า เรื่องต่อมาอีกแล้วนะจ๊ะมีบุคคลที่สงสัยคนที่สามขอนี้นะครับผมเขาได้ถามว่า รูปภาพที่แพงที่สุดครับอ่ารูปภาพที่แพงที่สุดเลยนะครับมันก็น่าจะหนีไม่พ้นกับภาพวาดแหละฮะเอองั้นเอามาสักสามอันดับเหมือนเดิมแล้วกันนะจ๊ะอันดับที่สามนะครับผมสำหรับภาพวาดที่แพงที่สุดในโลกก็คือภาพ The Card Player วาดโดยปอลเซซานซึ่งภาพวาดภาพนี้นี่นะครับผมมีมูลค่าอยู่ที่สองร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐหรือตกเป็นเงินไทยประมาณ แปดพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาทโอ้ ซึ่งเจ้าภาพวาด The Card Player เนี่ยนะครับผมมันเป็นภาพวาดของชายฝรั่งเศสสองคนนี่นะครับผมกำลังเล่นไพ่อย่างเมามันเลยเว้ยซึ่งภาพนี้นี่นะครับผมเป็นภาพวาดช่วงสุดท้ายของเปาเซซานเขาอะเออซึ่งเป็นจิตรกรฝรั่งเศสชื่อดังอะนะมันเลยทำให้ภาพนี้นี่นะครับผมมีมูลค่าสูงมากๆเลยเว้ยโดยภาพนี้นี่นะครับผมคุณจอร์จเอมบิลิคอสเนี่ยนะฮะขายให้กับรัฐกาตาร์ด้วยมูลค่าสองร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐนะเออซึ่งภาพนี้นี่นะครับผมถือได้ว่าเป็นภาพที่มีมูลค่าสูงที่สุดอะที่มีการซื้อขายระหว่างเอกชนกับรัฐบาลนะนะแล้วก็อันดับที่สองนะครับผมสำหรับภาพที่มีราคาแพงที่สุดในโลกก็คือภาพ Indulgent วาดโดยวิลเลียมเดอคูนิงนะครับซึ่งภาพวาดภาพนี้นี่นะครับผมมีมูลค่าอยู่ที่สามร้อยล้านเหรียญสหรัฐหรือตกเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทไทยอ่ะ ทะลุไป หนึ่งหมื่น ล้านแล้ว ซึ่งภาพวาดภาพนี้เนี่ยนะครับผมเป็นภาพวาดแนว abstract นะที่วาดโดยจิตรกรชื่อดังวิลเลียมเดอคูนิงนะครับโดยภาพวาดภาพนี้เนี่ยนะครับผมมูลนิธิเดวิดเกฟเฟนเนี่ยนะฮะขายให้กับนักลงทุนชื่อดังอ่ะชาวอเมริกาเว้ยที่มีชื่อว่าเคนเนธซีกริฟฟินนะฮะด้วยมูลค่าสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะครับมันเลยทำให้ภาพวาดภาพนี้เนี่ยนะครับผมถือได้ว่าเป็นภาพวาดแนว abstract ที่แพงที่สุดในโลกเลยเว้ยเออแล้วก็มาอันดับที่หนึ่งนะครับผมสำหรับภาพที่มันแพงที่สุดในโลกก็คือภาพซาวาเตอร์มุนดิวาดโดยลีโอนาร์โด ดาวินชีโดยภาพวาดภาพนี้นี่นะครับผมมีมูลค่าอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือตกเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทไทยอะเออโอ้โห ซึ่งภาพวาดภาพนี้เนี่ยนะครับผมมันก็เป็นภาพวาดของพระเยซูคริสต์แหละฮะที่วาดโดยลีโอนาร์โด ดาวินชีอ่ะเออซึ่งไม่ต้องบอกสรรพคุณอะไรมากมายเกี่ยวกับภาพภาพนี้เลยอ่ะเออเพราะว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีเป็นคนวาดเลยนะเว้ยเออแค่นั้นอ่ะมันก็มีราคาสูงมากๆแล้วว่าอ่ะอย่างเช่นภาพวาดโมนาลิซาเนี่ยเออภาพภาพนี้เนี่ยลีโอนาร์โด ดาวินชีอ่ะก็เป็นคนวาดเหมือนกันเว้ยซึ่งมันไม่สามารถตีราคาได้เลยอ่ะเออไอภาพโมนาลิซาแต่ว่าภาพภาพนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกนำมาประมูลด้วยซึ่งราคาประมูลเนี่ยนะครับผมจบอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐอ่ะโคตรแพงเอ้ยก็ประมาณนั้นแหละครับผมสำหรับภาพที่มันแพงที่สุดในโลก นะจ๊ะไปเรื่องท้ายท้ายสุดของวันนี้กันเลยดีฟ้า เรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะฮะมีบุคคลขี้สงสัยคนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าโรงเรียนที่ดีที่สุดทำให้หน่อยอ่าโรงเรียนที่มันดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับอ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมสามอันดับเหมือนเดิมแล้วกันนะครับสำหรับโรงเรียนที่มันดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะอันดับที่สามนะครับผมสำหรับโรงเรียนที่มันดีที่สุดในโลกก็คือ Harvard University ที่ตั้งอยู่ในเมืองแคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ของประเทศสหรัฐอเมริกานี่แหละฮะซึ่งมหาวิทยาลัย Harvard เนี่ยนะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเลยเว้ยเออโดยก่อตั้งเมื่อปี หนึ่ง หกสามหก อะฮะ เก่าไม่เก่าอะเรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยนะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันที่อยากจะเข้าไปเรียนเลยเว้ยเออแล้วก็มาอันดับที่สองนะครับผมสำหรับโรงเรียนที่มันดีที่สุดในโลกนะฮะก็คือ Stanford University ที่ตั้งอยู่ในเมืองสแตนฟอร์ดรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาอีกแล้วล่ะฮะซึ่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยนะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนน่ะที่ขึ้นชื่อได้ว่าสมัครเข้าเรียนไปอ่ะยากมากๆเลยเว้ยเออแล้วก็เป็นหนึ่งในสามของมหาวิทยาลัยในโลกอ่ะที่มีเทคโนโลยีอ่ะชั้นนำเลยอ่ะเรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีเทคโนโลยีการเรียนการสอนน่ะที่ดีที่สุดหนึ่งในสามของโลกเลยเว้ยเออแล้วก็มาอันดับหนึ่งนะครับผมสำหรับโรงเรียนที่มันดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะก็คือ Massachusetts Institute of Technology ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเรื่องงานวิจัยแบบว่าศึกษาเกี่ยวกับเคมีฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยและก็มหาวิทยาลัยนี้นะครับผมขึ้นชื่อเรื่องวิศวกรรมสุดๆเลยเว้ยเออในแบบสาขาต่างๆอะนะแล้วมหาวิทยาลัยนี้นะครับผมเป็นหนึ่งในสามมหาวิทยาลัยที่มีเทคโนโลยีชั้นนำมาเหมือนอันดับที่สองเลยเว้ยเออเป็นมหาวิทยาลัยที่ผมอยากไปเรียนมากเลยนะเว้ยเพราะว่าแบบมีเทคโนโลยีแบบชั้นนำอ่ะเนอะเออแบบถ้าจบมาคงแบบมีอนาคตไกลอะฮะแต่ว่าคงเรียนไม่ไหวหรอกครับเออ <laughs> ขนาดแบบมหาวิทยาลัยในไทยเนี่ยผมยังเรียนแทบตายเลยกว่าจะจบ <laughs> แล้วก็ไม่อยากจะคิดถึงค่าเทอมของมันเลยเออคงจะแบบขายทั้งไตทั้งหัวใจทั้งปอดแบบขายอวัยวะทั้งร่างกายอะเพื่อไปเรียนน่ะ <laughs> ค่าเทอมแม่งโคตรแพงเออ แม่งโหดจริงค่าเทอมอะเออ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 ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับโรงเรียนที่มันดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะเออเป็นไงคลิปมันเป็นยังไงสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห ปีปีหนึ่งกันผ่านไปไวซะจริงนะจ๊ะถ้าคุณดูจบไปซะแล้วคุณเหงาใช่ไหมผมเหงาเหมือนกันเลยไปทำคลิปเนี่ยเออก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เลยละฮะพอหอมปากหอมคอแล้วแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมกับรายการมันเป็นยังไงในปีหน้านะจ๊ะโอ้โหพูดเนี่ยก็จะนาน <laughs> อีกไม่กี่วันก็ปีหน้าแล้ว <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมปีหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย